เมื่อคุณต้องการปรับเปลี่ยนกายแห่งอารมณ์ โดยปกติแล้วกายแห่งอารมณ์จะไปยึดติดอยู่กับความคิด ความทุกข์ และความเจ็บปวดต่างๆ ที่พวกคุณไปกระตุ้นให้มันโผล่ขึ้นมาโดยอัตโนมัติ เพราะมันเป็นวิธีการหนึ่งของการปลดปล่อยอดีตออกไป เพื่อการมีประสบการณ์กับตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง แต่มันจะทำให้มีประสบการณ์กับอีโก้ของตัวเอง และพบกับความรู้สึกต่ำต้อยหรือเกิดการแบ่งแยกได้ด้วย ดังนั้นในการเยียวยารักษาสถานการณ์ใดๆก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่ อันดับแรกที่ต้องทำคือ จะต้องมองย้อนกลับเข้าไปข้างในตัวตนของตัวพวกคุณเองก่อน เพื่อค้นหาคำตอบ และจงจำไว้ว่าการโทษตัวเองหรือโทษคนอื่น จะไม่สามารถนำพาความกระจ่างแจ้งมาสู่สถานการณ์ใดได้เลย มีแต่จะทำให้เกิดความเจ็บปวดมากขึ้นไปอีกเท่านั้น ฉะนั้นจงนั่งอยู่ภายในพลังงานของตัวพวกคุณเอง แล้วตระหนักรู้ถึงแหล่งที่มา และวัตถุประสงค์ของสิ่งที่ตัวเองสร้างสรรค์ออกมา ให้มั่นคงอยู่ในศรัทธาของความจริงที่ว่า พลังงานทุกๆชนิดสามารถทำให้เปลี่ยนแปลงได้ และพวกคุณก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงพวกมันได้ เพราะไม่มีอะไรในโลกใบนี้ที่เป็นสิ่งถาวร โดยเฉพาะในระดับทางกายภาพนี้แล้วด้วย เพราะโลกแห่งความเป็นจริงของพวกคุณ มันจะเปลี่ยนแปลงไปตามจังหวะการเลื่อนไหลตามธรรมชาติ และปรับเปลี่ยนไปตามพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์จากพระผู้สร้าง ซึ่งหมายถึงหากพวกคุณกำลังประสบกับสถานการณ์ที่ให้ความรู้สึกว่ามันไม่สอดคล้องกับสัจธรรมของพระผู้สร้างอยู่แล้วก็ จงรู้ไว้เลยว่าพวกคุณสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงพวกมันได้ในทันทีหากพวกคุณต้องการ และขอให้ระลึกไว้ให้มั่นว่า พวกคุณสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงพลังงานอะไรก็ได้ และสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงรูปแบบการตอบสนองต่อพวกมันได้ในทันทีทันใดด้วย โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อคุณใช้ความรักและกระแสความคิดที่เป็นบวกในการสร้างสรรค์เพื่อการปรับเปลี่ยน Let it go ปล่อยมันไป มันอาจจะดูเหมือนกับว่าในตอนนี้คุณกำลังสูญเสียอะไรบางอย่างไป แต่ก็อย่าเพิ่งไปหลงกลมันซะล่ะ เพราะว่ามันเป็นแค่จุดเปลี่ยนจุดหนึ่งของชีวิตที่จิตวิญญาณของคุณจัดให้เท่านั้นเอง จงยอมให้มันจากไป และจงปล่อยมันไป เพราะว่าถ้ามันไม่ใช่สิ่งที่สมควรจะต้องจากคุณไปแล้วล่ะก็ มันก็คงจะไม่จากคุณไปหรอก และมันก็จะไม่มีวันหวนกลับคืนมาหาคุณในรูปแบบเดิมๆของมันอีกด้วย เพราะว่ามันไม่มีประสงค์จะให้เป็นเช่นนั้น แต่ว่าถ้าเมื่อใดที่มันหวนกลับคืนมาหาคุณอีกแล้วก็ มันก็จะมาในรูปแบบที่ดีกว่าเดิม เพราะว่านั่นคือจุดประสงค์ที่มันจากไป เพราะว่าทุกสรรพชีวิตล้วนดำรงอยู่เพื่อพัฒนาตัวเองขึ้นเท่านั้น มันไม่สามารถที่จะเป็นอย่างอื่นไปได้ นี่แหละที่เราเรียกกันว่าวิวัฒนาการละ จงวางใจเถิด พลังอำนาจของการตระหนักรู้ถึงการมีอยู่ของมัน ทุกสิ่งทุกอย่างที่พวกคุณค้นหาเป็นสิ่งสุดท้าย ไม่ว่ามันจะเป็นความรัก ความสุข ความอุดมสมบูรณ์ ความสงบ หรืออะไรก็ตามแต่ ที่พวกคุณปรารถนาจะมีประสบการณ์กับมัน มันจะกลายมาเป็นประสบการณ์ส่วนหนึ่งของพวกคุณได้ ก็ต่อเมื่อพวกคุณสังเกตเห็นการมีอยู่ของมันก่อนแล้วเท่านั้น แล้วจากนั้นพวกคุณจึงจะสามารถใช้ความรู้สึกประทับใจที่มีต่อมัน ทำให้มันเจริญงอกงามขึ้นมาจนถึงระดับที่พวกคุณต้องการได้ต่อไป ซึ่งเมื่อใดที่พวกคุณเข้าใจได้เช่นนี้แล้ว พวกคุณก็จะสามารถใช้ความสามารถอันไร้ขีดจำกัดของตัวเอง สร้างสรรค์สิ่งต่างๆขึ้นมาได้ และพวกคุณก็จะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญคนหนึ่งในการเนรมิตอย่างมีสติสัมปชัญญะ สนามพลังของจิตสำนึกมวลรวมของคนทั้งโลก ในแต่ละวันด้วยการเชื่อมต่อแสงสว่างของตัวพวกคุณและแสงสว่างจากเอกภพเข้าไปในใจกลางของดาวเคราะห์โลก ก็เท่ากับว่าพวกคุณกำลังช่วยให้ทุกๆคนกลับไปเชื่อมต่อกับตัวตนเวอร์ชั่นที่สูงกว่าของพวกเขาเองอยู่แล้ว และยิ่งการกลับไปเชื่อมต่อดังกล่าว เกิดขึ้นกับคนจำนวนมากเท่าไหร่ และเกิดขึ้นบ่อยครั้งเท่าไหร่ ก็จะยิ่งทำให้ระดับของการตื่นรู้ของคนทั้งโลกมีมากขึ้นเท่านั้นด้วย ซึ่งก็จะส่งผลให้สนามพลังงานของจิตสำนึกมวลรวมของคนทั้งโลก มีปริมาณแสงสว่างและความรู้มากขึ้นตามไปด้วย และเมื่อคลื่นต่างๆที่อยู่ในชั้นบรรยากาศของโลกได้รับพลังงานที่มีระดับเพิ่มสูงขึ้นแล้วนี้เข้าไปแล้ว มันก็จะส่งผลให้สิ่งมีชีวิตทุกๆชนิดที่อาศัยอยู่บนดาวเคราะห์โลกดวงนี้ มีระดับคลื่นความถี่ที่สูงขึ้นตามไปด้วยโดยอัตโนมัติ โดยอาศัยกระบวนการออสโมซิส คือการค่อยๆดูดซับจากผู้แปลนะคะ ดังนั้น สิ่งที่เกิดขึ้นกับคนเพียงคนเดียว จริงๆแล้วก็จะไปส่งผลกระทบต่อคนทุกๆคนด้วย และเพราะฉะนั้นแล้วยิ่งมีชาวโลกจำนวนมากเท่าไหร่ ที่สามารถดำรงชีวิตอยู่ด้วยความสุข ความเบิกบาน และสามารถคงอยู่ในสภาวะนี้ รักษาสภาวะนี้เอาไว้ได้นานเท่าไหร่ ก็จะยิ่งทำให้จะเกื้อหนุนให้ชาวโลกทุกๆคนสามารถทำได้และเป็นได้เช่นเดียวกันนี้มากขึ้นเท่านั้นด้วย แล้วเมื่อนั้นศักยภาพโดยรวมของคนทั้งโลกก็จะถูกยกระดับให้สูงขึ้นไปสู่ระดับปฏิบัติการใหม่ที่สูงขึ้นกว่าเดิม ที่วิถีทางเดิมๆ ความรู้ความเข้าใจแบบเดิมๆ จะไม่สามารถนำมาใช้ได้อีกต่อไปแล้ว เมื่อถึงเวลานั้นความคิดสร้างสรรค์อันยอดเยี่ยมก็จะงอกงามขึ้นมาในหัวใจของมนุษย์โลกแต่ละคน แล้วมนุษย์โลกก็จะเริ่มหันมาดำรงชีวิตอยู่ตามแบบที่ถูกออกแบบมาตั้งแต่แรกบนดาวเคราะห์โลกดวงนี้ คนส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวเองว่าจิตสำนึกของพวกเขานั้นเชื่อมโยงกันอย่างลึกซึ้งเพียงใดกับชะตากรรมโดยรวมของโลก หรือว่าพวกเขาจะใช้วิทยาการทางจิตสำนึกอันทรงพลังที่ผ่านการทดสอบแล้วด้วยกระบวนการวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ว่า สามารถช่วยสร้างสันติภาพโลกได้เพียงชั่วข้ามคืนด้วยซ้ำ ซึ่งมีการทดสอบทั้งในระดับท้องถิ่น ระดับรัฐ ระดับชาติ และระดับนานาชาติ ใช้ได้ผลทุกครั้ง มันส่งผลให้แนวโน้มทางสังคมเชิงลบ ลดลงเป็นอย่างมาก และสังคมมีแนวโน้มไปในเชิงบวกมากขึ้น ผู้เชี่ยวชาญในการสร้างสันติภาพกลุ่มใหญ่ได้ฝึกฝนกระบวนการใช้จิตสำนึก ในแนวทางนี้ร่วมกัน พวกเขาดิ่งลึกสู่ภายในไปสู่ระดับรากฐานที่เป็นแก่นแท้ของจิตและสสารที่ซึ่งนักฟิสิกส์เรียกกันว่าสนามรวม จากระดับที่เป็นรากฐานแห่งชีวิตนั้น พวกเขาสร้างคลื่นแห่งความสามัคคี ความปรองดองที่สามารถเปลี่ยนแปลงสังคมให้ดีขึ้นได้อย่างเป็นถาวร ซึ่งเป็นไปตามที่ผลการวิจัยรองรับ และกระบวนการใช้งานจิตสำนึกในแนวทางนี้แบบองค์รวม ก็ได้มีการนำไปใช้แบบไม่บีบคั้น ได้แบบง่ายดายและมีประสิทธิภาพคุ้มค่า ซึ่งเปรียบเทียบกับต้นทุนที่ต้องเสียไป ซึ่งก็คือการตื่นรู้ การยกระดับจิตสำนึก แม้แค่การเริ่มตระหนักถึงสิ่งเหล่านี้ก็ช่วยให้อะไรๆเริ่มต้นในระดับที่ใหญ่โตได้แล้ว ขอขอบคุณเพจข้อความจากต่างมิติโดยคุณชยุทธนวรัตน์มาณที่นี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านค่ะ สวัสดีค่ะ